สาวโพสต์เตือนภัยค่ะ แก๊งปาหินกลางกรุง หินพุ่งทะลุกระจกอัดร่าง มีการแชร์คลิปเหตุการณ์ขณะขับรถลงสะพานสาทรช่วงขาออก ปรากฏว่ามีก้อนหินขนาดใหญ่ได้ถูกขว้างออกมาจากข้างทางด้านขวามือค่ะ บริเวณใต้เส้นทางรถไฟฟ้า ก่อนถึงสถานีกรุงธนบุรี สามร้อย เมตร ซึ่งทำให้ก้อนหินทะลุผ่านกระจก อัดเข้าร่างฝั่งเบาะด้านซ้ายด้านผู้โดยสารนะคะ ทำให้ได้รับบาดเจ็บ โดยผู้โพสต์เนี่ยได้ระบุว่าอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดทางลงสะพานตากสินข้ามมาฝั่งธน ขาออกมีคนปาหินก้อนใหญ่เข้ามาจากเกาะกลาง ใครผ่านเส้นนี้ระวังกันไว้ด้วยนะ ขอบคุณพระเจ้าที่ทะลุกระจกมาโดนแค่ช่วงไหล่ของคนนั่งข้าง เศษกระจกกระเด็นเข้าเต็มตัวและหน้า แต่ไม่มีแผลใหญ่ ขอบคุณพระเจ้าที่มนกับพี่ไก่ไม่เป็นอะไรมาก ขอบคุณพี่ติ๊กพี่ดอยที่รีบมาดูแล และให้ยืมรถกลับสามพราน ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลสำเร็จค่ะ ขอให้ตำรวจเนี่ยช่วยติดตามหาคนร้ายที่ก่อเหตุให้พบ เพื่อจะไม่เกิดเหตุร้ายแบบนี้กับคนอื่นๆอีก อันตรายมากค่ะ ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปพบกับนางสาวสุวิมลค่ะ เวชวัฒนเดชนะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ผู้บาดเจ็บได้กล่าวว่าหลังเลิกงานเนี่ยตนได้นั่งรถมาพร้อมกันจะกลับบ้าน โดยผ่านสะพานสาทรมุ่งหน้าแยกตากสินค่ะ ในช่องทางที่สามเนี่ยนับจากซ้ายเมื่อถึงบริเวณที่เกิดเหตุ มีก้อนหินถูกขว้างมาจากใต้สะพานตากสินมาโดนกระจกและทะลุเข้ามาอัดที่หัวไหล่ซ้าย เฉียดหัวตนไปนิดเดียว และตนเนี่ยก็โดนกระจกที่แตกกระเด็นใส่นะคะ ใบหน้าและได้รับบาดเจ็บค่ะ แฟนจึงประคองรถไปจอดด้านซ้ายเพื่อตรวจสอบความเสียหายและไปแจ้งความ พร้อมกับพาตนเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลค่ะขณะเดียวกันค่ะ ผู้สื่อข่าวเนี่ยเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ บริเวณใต้สะพานสาทร ซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นส่วนพื้นที่ใต้รถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะ และติดกันเป็นที่จอดรถขยะของสำนักงานเขตคลองสาน ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้สอบถามนายสมศักดิ์เจ้าหน้าที่นะคะ สำนักงานเขตคลองสาน กล่าวว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่จอดรถขยะของสำนักงานเขต ซึ่งตนเนี่ยจะเข้างานช่วงตีห้าจนถึงช่วงบ่าย ปกติแล้วพื้นที่ตรงนี้นะคะจะไม่ให้คนนอกเข้ามา แต่ในคลิปเนี่ยสังเกตว่าเป็นการขว้างหินจากนอกพื้นที่ของสำนักงานเขตค่ะ ซึ่งใครเนี่ยที่สามารถเดินมายังบริเวณนี้ได้ บริเวณที่คนร้ายปาหินเนี่ยกลางคืนนั้นน่ะเปลี่ยวมาก ไม่มีแสงไฟและกล้องวงจรปิด โดยคนร้ายเนี่ยก่อเหตุได้อย่างอุกอาจมากค่ะ ตนจึงอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับผู้ร้ายให้ได้เร็วที่สุดค่ะ